ก็สวัสดีครับเพื่อนช่างวันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนหน้าจอของหัวเว่ย Nova5t นะครับพอดีลูกค้าส่งมาจาก จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็เขาก็จะให้ผมถ่ายคลิปเพื่อการรีวิวนะครับแล้วผมก็จะมาเปรียบเทียบหน้าจอแท้กับไม่แท้ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ
จอตัวนี้พังมายับเลยครับลอกจอไม่ได้เราก็ต้องเปลี่ยนจออย่างเดียวครับฝาหลังมันลอกมาครับตัวนี้ ฝาหลังมันหลุดมาอยู่แล้วครับก็คือว่าเราก็จะต้อง ถอดน็อตได้เลยนะครับผมน็อตตัวนี้ใส่มาไม่ครบนะครับผมก็จะไล่ใส่ให้ครบกลับไปให้นะครับผม น็อตตัวนี้ไม่สามารถที่จะปนกันได้ครับเพราะว่าน็อตความสั้นความยาวมีไม่เท่ากันครับผมก็อาศัยความจำนะครับผม แล้วก็ถอดสายแบตนะครับผม ถอดแบตออกมาแล้วก็ ดึงสายแพดจอออกมานะครับแล้วก็ทำการดึงจอออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้ามีไดร์เป่าผมก็ใช้ไดร์เป่าผมหรือว่าน้ำมันรอนสันก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะไปไวหน่อยครับเพราะว่าหน้าจอตัวนี้ผมได้ทำการ ลงอยู่ในช่องไปแล้วนะครับผมก็ ทำให้ลูกค้าได้ดูนะครับแล้วก็กาวตัวนี้เราเอาออกให้หมดนะครับถ้าออกไม่หมดเนี่ย จอมันจะไม่สนิทนะครับผม แล้วก็ลงกาวไปได้เลยนะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นงานจอแท้นะครับผมก็เลยต้องเอาจอแท้กับไม่แท้ต้องมาเปรียบเทียบให้ลูกค้าดูนะอาจจะได้มั่นใจนะครับ จอที่ใส่ไปจะได้เป็นงานแท้นะครับ มีเม็ด IC กับไม่เม็ด IC อย่างที่ผมขึ้นไว้แล้วครับแล้วก็จะเป็นด้านล่างครับสายแพรมันจะชิดสุดเลยกับมีตัวที่นั่งกาวนะครับถ้าเป็นสายแพรไม่แท้นะครับสายแพรสุดจอนะครับมันจะเกิดมีปัญหานะครับเวลาเราใส่ลงไปนะครับหน้าจอมันจะ ไปชิดกับ body ครับทำให้จอมีปัญหาครับ กับอีกตัวงานแท้นะครับมันจะเว้นกาวครับตัวที่นั่งกาวนะครับตัวที่จอผมใส่ลงไปครับ มันก็จะมีเม็ด IC นะครับผมก็จะใส่ ตัวงานแท้ไปนะครับ แท้โรงงานนะครับ ถ้าแท้ออกจากศูนย์ก็ต้องไปทำที่ศูนย์นะครับตัวนี้แท้แน่นอนครับเพราะงานแท้มีเม็ด IC นะครับ แล้วเราก็ ตัวนี้ก็พอเราลงกาวแล้วครับผมก็จะ ใช้เทปใสนะครับแปะไว้1ชั่วโมงครับเพื่อรอให้กาวแห้งนะครับ ผมจะทำทีละชั้นแล้วก็ทิ้งกาว ทิ้งไว้1ชั่วโมงครับเพื่อรอให้กาวมันแห้งนะครับ แล้วก็ใส่สายแพทจอลงไปเลยนะครับคลิปนี้ผมก็จะไปไว้นิดนึงนะครับผม ครับ พอกาวแห้งแล้วเราก็ใส่ กาวลงไปที่แบตได้เลยนะครับ แล้วก็ประกอบกลับให้เหมือนเดิม นะครับ ตัวนี้ผมรอให้กาวแห้งแล้ว1ชั่วโมงเราก็ ดึงออกมาเลยครับเพื่อที่หน้าจอมันจะได้ไม่เพเยอนะครับ พอหน้าจอสนิทเราก็ประกอบอีกชั้นหนึ่งลงไปนะครับ ตัวนี้นะครับมัน ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับมันจะมีอีกชั้นหนึ่งก็อีกตรงที่เป็นเล็กๆเนี่ยครับผมปิดไป1ชั้นครับแต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับเราถอดฝา เจอบอร์ดได้เลยครับ ก็จะมีตัว Nova 5T ตัวนี้ครับที่จะไม่ค่อยได้เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับ และตัวนี้น็อตมาไม่ครบนะครับผมก็จะใช้น็อตเป็นของ Y9 2019 ครับผมก็จะมีซาก พวกน็อตพวกอะไรเพื่อเตรียมใส่ไว้นะครับ เพราะบางทีอะไร ลูกค้ามาบางทีไม่ครบผมก็จับอะไรนะครับ จับซากลงไปเพื่อที่จะ ให้อะไรมันครบ ให้มันสมบูรณ์ ได้มากที่สุดนะครับแต่ตัวนี้ผมก็ใส่ให้ครบนะครับน็อตตัวนี้อย่างที่ผมกล่าวข้างต้นนะครับ มันจะใส่ปนกันไม่ได้ครับเพราะน็อตมีความสั้นความยาวที่ไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่ไปให้ครบเลยนะครับ แล้วก็ สีฝาหลังครับมันลอกมานะครับ ด้วยการที่ว่าลูกค้าส่งมาต้องไกลครับจังหวัดแม่ฮ่องสอนเขากล้าส่งมาผมก็ต้องกล้าแถมนะครับเขาส่งมาต้องไกลครับเพราะว่า จังหวัดอื่นๆก็มีจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ครับร้านโทรศัพท์เยอะแยะมากมายนะครับแต่เขากล้าส่งมาผมก็ต้องจัดไปให้เขาสวยๆนะครับผมก็จัดเป็นฟิล์มไฮโดรเจลนะครับ ทับรอยแปะฝาหลังนะครับเพื่อว่าสีมันลอกมานะครับผมก็ ทำให้เต็มข้อ นะครับผมก็ใช้ตัดลงไปนะครับ ลูกค้าก็บอกว่า สวยผมก็โอเคนะครับถ้าลูกค้าพอใจผมก็ดีใจไปด้วยนะครับ เพราะลูกค้าส่งมานะครับ แล้วก็ลงกาวแล้วก็ แปะเลยนะครับแล้วก็ รอสัก1ชั่วโมงให้ กาวมันแห้งครับแล้วก็ลองไปเล่นครับ ทีนี้ก็เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับเพราะว่าผมจะต้องส่งลิงก์ไปให้ลูกค้าดูนะครับวิธีการทำครับ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับก็ขอบคุณลูกค้าที่ส่งมาเชื่อใจ นะครับ ผมก็ต้องทำให้ดูผมบอกว่า 1-2 วันเดี๋ยวผมจะตัดต่อแต่งานผมหลายตัวมากนะครับก็โอเควันนี้ก็สวัสดีนะครับ